สบายดีพี่น้องผูกแขนคือบ่เตรียมลงมาซะ
แปดโมง
โอ้ยไปหาหน่อไม้ก่อนโนดคะแนนเนี่ยไป
ฮะ
ผูกแขนไผ
มาบอกนั่นอะไรนะนะนะ
ปั่นหอยปังหั่นเด้เฮ้ย
แพ้ฮะ
ซาจ่อยสิออกงานอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เมื่อคืนนี้จนสอก มาว่า
เห็นค่า เห็นค่าลงเพชรว่าไอ้นั่นน่ะมันนะ
พูดนะ
ไปเอื้อนจะไปกินอะไร เห็นเห็นนายลง
มึงเด้อไปบ่ชวนกูสิเฮ้ยเฮ้ย มาดำหน้านะเอาสิคือชวนกู
ไม่เป็นไรค่ะ
บ่ หากับหกโมงพี่น้องเอ้ย เตรียมกับข้าวกินแล้วทางนี้ ทอดอัน ทอดข้าวอื่น นี่พี่น้อง
ในหม่อง
น้องอันทั้งทั้งเทิงมันหั่นเด้
ปีกมันแล้วก็ขึ้นไปใช้ที่โตมันนั่น
เออตัวใหญ่มันน่ะบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นอิหยังถ้าปีกอะมันสิเป็นปีกสุดเนาะ
วัน
แม่น
อืมบ่ฮู้
สบายดีพี่น้อง ข้าวคั่วพี่น้องทอด
เปิดปวดขาเลย
จักทอดอิหยังดอกเฮาก็บ่จักชื่อ
ยังไง
เฮ้ยมื้อนี้น่ะบ่ได้ไปดำนาซอยบ่ใส่บ่เฮ้ย
บอกกันด้วยว่ามันไปได้ครับ อ่า
อืม
ก็พูดแค่น้ำอื่นก็พูดแค่เข้าอ่ะ
อืม อืม
วันนี้มีงานออกเขาจ่อยบอก
ก็จ่อยออกงานอีกผูกแขนว่าซั่น
ต้องไปแดนอีกแล้ว
เกิด เดี๋ยวนะ
ซัมซิตี้อีกแล้วซั่นเนาะเฮ้ย
โอ้ยเป็นยังมามาบ่
มันห่างกันเฮ้ย โอ๊ย แปดเก้าโมงเผื่อสิไปเดี๋ยวนี้ฮะก็หกโมงฮะลงไปหาหน่อไม้ให้อีจ่อย กับเอื้อยกับอีเอื้อยน่ะก็ได้ละคลิปหนึ่ง
โอ้
ตอนแรกมาเป็นของที่ดังนี้
คนบ่ตกมันบ่อยากส่ง
เป็นอะไรสิล่ะ
มันบ่มี ขาย
มัน
อืมเอาอย่างโหนเลย
หน่อไม้นั่นแหละมันบ่มี
ว่าอยากกินละคร
อ้าวแต่ก็คือบ่ไป
ไหลไก่ข้าวประหารหมัดปลาไหล
ไปเลย
อืม จับดำบ่ ของอันคนอื่นมันก็บ่มีน้ำเนาะ
อืม
ตัวขนมป้านั่นแหละ ดำนะคิดว่า
อย่างก็งัวเราบ่ได้ขึ้นไปทางนั้น
สองชั้น มันก็สิฮู้แล้ว
ขึ้นไปกระดาษลงมาเด้อดำเด้อ มีอะไรส่งได้
ปั้นข้าวจังไปสู
ใส่บ่มีของ
เด้อเอื้อยอย่างนี้
กินข้าวจังไปเพิ่นมันบ่มีเพราะว่าเที่ยงบ่ได้มา
เมื่อยย่าง กินสองสามคำจังไป มื้อน่ะหัวเฮาก็บ่กินข้าวแล้วจ้ะ มันเอาถุงยางอีกแล้วมันย้านฝนตก
เนาะ การเงินที่กูเท่แล้ว
เอ้อ
เนี่ย
จ้างก็บ่ตก
โอ้ยบ่ได้จ้างแล้วเทวดาบ่ได้ใช้เงิน
คืออีจ่อย คืออีจ่อย กากาเทวดาใส่นี่ซะ
โอ้
เอาซีมแหมนี่เด้อเฮ้ย
ที่เขาเอาตัวยางมาเป็นคนทำ
สองสาวมันสิไปหาหน่อไม้กันบอกว่ากินข้าวก็บ่ยอมพากันกิน กูสิไปนำเขาเด้อ
สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง
กูสิไปนำเขาเด้อ
จะซิวไปน้ำมันแม่บรกหลา
ไปโลด
นี่เด้อ
โอ้ย
ตัวยาวๆบ่เห็นสิ
<laughs>
ยา
มันสิเอาเสียมน้ำเด็กก็เลยไปซับดอก
มันสิขาดจะเสียนี่วะ
เอาก็ว่าเชียมตัวยาวเลยจ้ะ
ข้าว
อุ้ยคอง
มึงก็ซับขี้ดินไปเฮ้ย
ไปได้ฮะ
ห้องมาไว้นำเนี่ย
เดี๋ยว
ห้องมันไปนำโลดไปสิไหลมันขึ้น <laughs>
ห้าหลักไก่ครับ
บ่แล้วมาก็บ่ได้ไล่ไก่คนเด้อ
ได้แต่ไก่ตัวดำ ไก่ต่อนั่นหมักไปไล่แต่ไก่ต่อ
อีกุชี่ แห่งกะเลน
ว่ามินี่สิกินแล้วสิมาส่งมินี่บ่นี่
ถ้าเล่นน้ำ
หาดีก็
มินี่น่ะสิเมื่อบ้านปังอีกแล้วพี่น้อง
เออ
ข้าวเช้าก็จนบ่อยากว่าสิเมื่อบ้านปังหรอก
เบศพมันติ
จิน่าพ่อเพิ่นก็มาฮอดแล้วนี่นะพ่อเพิ่นสิมาเอา
พอซินสิจูบน้ำสิถาเล่นน้ำไหลก่อน มันมามื้อหน้าเจ้าตัวข่อยบ่
เพิ่นเมื่อแล้วก็พอสิ้นเพิ่นก็สิจิ๋วน้ำลงให้หน้าแล้วบาดนี้
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เขาไปนำป่า
ข้อยก็สิเล่นกับแม่ติ้งแล้วบาดนี้
ลอยไปนำเพิ่นสิเล่น ห่วยเขาก็แย่งกันอยู่ลุ่มพู้นแหล้วเพิ่นสิได้ไปเก็บ ไปนำสิเล่นน้ำกับข่อยพอซินสิจูบน้ำ แล้วก็สิ
เจ้าก็เจ้าน้อยพ่อเจ้าก็มาเอาเมื่อแล้วพ่อเจ้า
มาเล่นบ้าน
เอาพ่อเจ้าบ่ให้เล่นน้ำตากแดด
บ่อยากเล่นนะ
เจ้าจะเล่นกับพ่อเจ้าบ่ให้เล่นเนาะ
บ่
อู้ดอกไม้เฮาพี่น้อง
นี่เป็นของ
อีร้อยโฮสเด้อร้อยเด้อ อาหารเช้าวันนี้ตำถั่ว ทอดปีกเป็ดให้ปีกไก่เนาะ
ปีกไก่
ทำไมพรุ่งนี้คนเราไม่ชอบกินผักขะยะ
เดี๋ยวเถิบไปหาป้าดำ
ผ้าขายา
มาเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้ที่เขาตันขอยเมียน
แม่นบ่
ก็ไม่เท่าไร
ว่าจากนางใกล้แม่ติ้งว่าแนวนี้ลูก
เอาอีก เดี๋ยวไปยังเขานี่ว้าวสิ มาเลยพี่น้อง เอากินข้าวกับปลาเห่า
เด้
บ่ได้ก็จะกินติ
โอ้ยกินนำกันอีก
อือหือสายตา
ฮะ
เอาลูก
โอ้กินเอาเฮาอีกข้อยบ่กินน้ำปลา
สายตาพิฆาตแต่ว่า
หอยเด้อ
ห้องปชินนะเนียนเนียน
หึ
ห้องปชินดึงออกข้าวเดียว
บ่เจ้าน่ะเจ้าน่ะเล่นน้ำจังสิเมื่อ
เลยงามจังสิเมื่อ
อืม
นี่ข้างนี้เขากินข้างนี้ แบ่งในถ้วยเลย เราจะกินข้างนี้ได้เลย
เล่นน้ำก็บ่เมื่อแล้ว
เราแล้วมาเลย
กลางคืนผู้ข้อยจั่งสิจูบ
ห้องค่ำบ่บ่ชินจูบน้ำก็
อืม
อ้าวบ่ได้จูบยามเช้า
อืมเนี่ยนะ
อืมกระทะเลยลูก
เล่นก็ไปเล่นน้องทานละ
หมูนะเลิกๆใช้ไปสิลงเลย
กินลูก
มันนอน
ลงน้องก็เลี้ยงแห่งขากแล้ว
บอบอก คุยแม่แหละ
ข่อยเป็นเห็น
ข่อยเห็น
ก็ ขอยไปเห็นกล้วยแม่ตะเกีย
เห็นนั่นแหละ
กล้วยตัวไหนสร้างลงแม่ใช่บ่
อีกระเทยสองตัวไปหานางใหม่ บอกให้ปั่นเขาก่อน มาสิหิว โอ้ อย่าไปทั่ว
นี่ก็เจ้าขายเท่าได้ว่านะ
บอก
ตลาดนะ มีเท่าสามกอง ละหัวสามโจก
พ่อเนาะ
ยังกัน มาละ
ไหน อืมบ่ได้มีหยังกัดว่ะ กินไว้ลูกผู้คำเขายังบ่คลายนี่ เฮ้ยกินเจ๊ไปก่อนเลย
ตอนเช้าตะว่าไปใช้ยัง ไปงานมาใบบอกมันค่ะ
ฮ่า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 
มีใจแดดห้องมันจังมา
พออยู่นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่ น่ะพออยู่
ให้บ่ได้บอกมันนะ มีใจแดดห้องมาเก็บปู
อืม
เอามาเห็ดน้ำกันเลย
อืม
เหม็นให้ก็แมงแคง
ยังเลย
ผักขะย่างน่ะ
คุณให้
มันที่จำสุกนะคือหลาย
แล้วค่อยซีมเลยบะ
มันจะแกะข้าวเนาะ
อัน
เนาะ
แม่ชะนี่ป่านะไปเลี้ยงควาย ทั้งล่ำทั้งเก็บทั้งไห้
อืมมันปัก
เพิ่นน่ะผู้บ่าวอันทหารใส่โครงเพิ่น มันเก็บน้ำบ่ได้ป้ามเด้อมันหูจ่าขึ้นได้ผุดหูจ่าขึ้นได้ผุด
อืม
ผู้บ่าวทหารใส่ของให้แม่เฒ่า
จะฮู้อยู่ผู้ใด
ไปเที่ยวอยู่ มันหือ
ไปเลย
บ่ฮู้ก็ฮู้
ป่าตู่เลย ยายจื้อน่ะ
นั่นน่ะ
ฮะ
นั่นน่ะ
เพิ่นว่าผู้บ่าวทหารใส่ของเพิ่น
ต้องบอกทหารเสียทอง
เพิ่นสิฮอดเขาเพิ่นละให้
เสียทองจะหาย
คนกับคนคือเนาะ
อืม โอ้
คือฝนสิตกพี่น้อง รุ่นให้มันตกอยู่จั่งสิบ่ได้จูบน้ำ
กินไปสองปีอะ
ป้าเนาะคันมันตกมันตกแต่เช้านี้
แต่เช้าแต่คืนพู้นเนาะ
อืม ป้าเหาะอื่นหึ
รุ่นไปเรื่อยๆโอ้ยคืนก่อนยังไคกว่า
ท้องขึ้นเลยเนาะ
คืนก่อนมันยังตกได้เฮ้ย
เออ ยังพอจางๆแหน่
ในน้ำมีดอกขุหนึ่ง
คืนนี้ติ สองสามเม็ด
ในน้ำนะหายดอก
ป้าจะมากินกินเหรอ
ตามไม่เป็น ตามตัว
มาก็ได้กินสอง ก็สองสาม
ก็ขึ้นมาได้ที่
อืมถ้าบอกให้กินเหรียญ กินเหรียญกินหัวเนี่ยเออกินไว้ กินไว้
อืม กิน
กินไว้ เอาอีกก่อนจักหน่อย
เกินไปเฮาน้อง
เอาหมอไปให้ป้าหมอ
อืม
เอา แล้วว่ามาให้ข่อย
หมอทอง ก็รอไปให้ป้า
กินข้าวแล้วเอาโทรหาป้าดามาเอาแต่ว่า
เงินย่างก็
พอไปสูบแล้วลมเย็นมาแล้วฝนสิตกว่ะ คันบ่ท่าเล่นน้ำฝน ฝนสิตกเอาบ่ได้สูบน้ำ
น้ำพ้นกะเล่นเนาะน้อง
เล่นอยู่น้ำฝน
แล้ว
เออถ้าคันอยากเล่นน้ำฝนคันน้ำมันน่ะบ่มีเด้ฝนสิตก
อยู่บ้านปังก็มีคือกันน้ำพ้นน่ะ
มีแข่งเล่นกับประดำ
อ๋อ
ไหนที่ไปเตนเนาะ
ป้าดำบ่ได้อยู่แล้วป้าดำสิไปเวียก มาถามป้าดำวะ
เลย
ลาแล้วพี่น้องขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี